สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห มีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์หลาย ๆ เรื่องกำลังแข่งกันทำรายได้น่าดูเลยนะครับดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Film twenty ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณธนงศักดิ์ครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ หนึ่งร้อย บาท คุณธนวัฒน์ ยี่สิบห้า บาท คุณสมเกียรติ หนึ่งร้อย บาท คุณองค์อาจ สามสิบแปด บาท คุณสุวิมล ยี่สิบ บาท คุณตรี สามสิบห้า บาท คุณจักรพงศ์ หนึ่งร้อย บาท คุณวัชรเดช หนึ่งร้อย บาท คุณแสนคม ห้าสิบ บาท คุณบัณฑิต เก้าสิบเก้า บาท คุณอัชรา สามสิบ บาท และขอขอบคุณ super donate จากคุณปรีชา ห้าร้อย บาทครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์ครับกับภาพยนตร์เรื่อง Trap ภาพยนตร์แนว thriller จากค่าย Warner Brothers กับเรื่องราวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับสองพ่อลูกที่กำลังชมคอนเสิร์ต โดย Trap เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป สามสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบ ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้สักประมาณ หกสิบ ล้านเหรียญนะครับถึงจะคุ้มทุน ดังนั้นเปิดตัวที่รายได้ประมาณนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางครับ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์จากบอลิวูดครับกับ Bad Newz ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จากประเทศอินเดียกับเรื่องราวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์เพียงชั่วข้ามคืน โดย Bad Newz เข้าฉายในอินเดียไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมครับ ใช้ทุนสร้างไป สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบสองจุดสาม ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะใช้ทุนสร้างไปไม่เยอะนะครับ แต่รายได้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ สัปดาห์ล่าสุดก็เก็บเพิ่มมาได้แค่เพียง สอง ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับดูแล้วเต็มที่ก็น่าจะได้แค่ประมาณคุ้มทุนนะฮะเรื่องนี้ไม่น่าจะได้กำไรแล้วล่ะครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Twisters ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller จากค่าย Warner Brothers และ Universal Pictures ที่สร้างขึ้นจากภาพยนตร์ต้นฉบับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ซึ่งล่าสุดมีการแก้ไขข้อมูลทุนสร้างของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านเหรียญ ซึ่งปัจจุบันก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สอง องร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสาม ล้านเหรียญ ก็ถ้าดูจากทุนสร้างที่มีการแก้ไขล่าสุดนะครับ รายได้ปัจจุบันก็ถือว่าไม่ได้แย่มากครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังสามารถที่จะคุ้มทุนได้อยู่ครับ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์ที่เพิ่งเข้าฉายในบ้านเรานะครับกับ Longlegs ถอดรหัสคลั่งอำมหิต ภาพยนตร์แนว horror thriller จากค่ายนีออน กับเรื่องราวการตามล่าเพื่อไขคดีฆาตกรรมของเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ถือว่ากระแสการตอบรับดีเกินคาดครับ หนังคุ้มทุนตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉาย ตอนนี้ก็ทำกำไรให้กับทางค่ายได้หลายเท่าแล้วครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม วี ไอ ยู Premium ให้อีก หนึ่ง เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้ สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา แอท แคท โฟร์ เค กันนะครับ ส่วนเรื่องนี้กำลังจะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ แปด สิงหาคมนี้ครับกับ Fly Me to the Moon ทะยานฟ้าสู่พื้นจันทร์ ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่ายโคลัมเบียพิกเจอร์กับเรื่องราวความรักที่มาพร้อมกับภารกิจสำรวจดวงจันทร์ โดย Fly Me to the Moon เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับเรื่องนี้ถือว่าทำรายได้ไปน้อยเกินคาดครับ หนังใช้ทุนสร้างระดับร้อยล้านฮะ แถมยังมีสการ์เลตโจแฮนสันมีทั้งแชนนิงทาทัมแสดงนำด้วยครับ ไปดูรายได้เรื่องนี้กันต่อนะครับกับ A Quiet Place Day One ดินแดนไร้เสียงวันที่หนึ่งครับ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนวดราม่า thriller จากค่าย Paramount Picture ซึ่งในภาคนี้จะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวตั้งแต่วันแรกที่เอเลี่ยนบุกโลก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป หกสิบเจ็ด ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบแปดจุดแปด ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรหายห่วงไปแล้วนะครับ สัปดาห์ล่าสุดก็ยังเก็บรายได้เพิ่มมาอีกประมาณ ห้า ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกับ Bad Boys Ride or Die คู่หูขวางนรกลุยต่อให้โลกจำ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Sony Picture กับภารกิจล้างมลทินให้อดีตเจ้านายที่กลายเป็นเรื่องวุ่นวายใหญ่โต โดย Bad Boys ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบแปดจุดสอง ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ก็ได้กำไรไปแล้วนะครับ สัปดาห์ล่าสุดเก็บรายได้เพิ่มมาอีกประมาณ สาม ล้านเหรียญครับ ไปต่อกันที่โซนหัวตารางกันบ้างครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับกับ Inside Out ทู มหัศจรรย์อารมณ์อลเวง สอง การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันจากค่าย Pixar Studio และ Disney กับเรื่องราวของศูนย์สั่งการทางอารมณ์ของไรลี่ เด็กสาวที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่น โดย Inside Out ทู เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล้านเหรียญนำโด่งกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ในขณะนี้ ครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลก แถมในสัปดาห์นี้ยังสามารถทำรายได้แซง The Avengers ขึ้นไปติดอยู่ใน สิบ อันดับหนังทำเงินตลอดกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ถือว่าเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่สมการรอคอยมากๆครับสำหรับ Inside Out ในภาคนี้ ส่วนเรื่องนี้รายได้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับกับ Despicable Me โฟร์ มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด สี่ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวคอมเมดี้จากค่าย Illumination และ Universal Pictures กับเรื่องราวความวุ่นวายครั้งใหม่ของครอบครัวกรูและเหล่าลูกสมุนมินเนี่ยนตัวป่วน โดยมิสเตอร์แสบในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบสองจุดสอง ล้านเหรียญเรื่องนี้รายได้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับ หนังคุ้มทุนตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉาย แถมรายได้ตอนนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้ครับที่จะกลายเป็นแอนิเมชันพันล้านอีกหนึ่งเรื่องในปีนี้ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์ที่มาแรงที่สุดใน สอง สัปดาห์นี้ครับกับ Deadpool and Wolverine Deadpool ภาคที่ สาม ครับที่ในภาคนี้อยู่ภายใต้การดูแลของ Marvel Studio ซึ่งก็ยังคงความเป็นหนังเรท R และก็ service แฟนๆ แบบสุดๆ เลยล่ะครับ โดย Deadpool and Wolverine เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น แปดร้อยยี่สิบสี่ ล้านเหรียญ โอ้โห มาแรงมากๆครับ สัปดาห์นี้กระโดดขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ สอง ของอันดับหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นรองแค่ Inside Out ทู เรื่องเดียวเท่านั้น แถมยังขึ้นมาเป็นภาพยนตร์เรท R ที่ทำรายได้สูงที่สุดเป็นอันดับ สาม ของโลกแล้วครับตอนนี้ ซึ่งมีรายได้ตามหลังอันดับหนึ่งโจ๊กเกอร์อยู่เพียงแค่ สองร้อย กว่าล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ต้องรอติดตามกันดูแล้วล่ะครับว่าสุดท้ายแล้ว Deadpool and Wolverine จะสามารถสร้างสถิติไปได้ไกลขนาดไหนครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับกับ The Cursed Land แดนสาป ภาพยนตร์แนว horror ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องยูเรนัส สองสามสองสี่ ครับ ภาพยนตร์แนวโรแมนติกไซไฟที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ เก้า ล้านบาทครับ ภาพยนตร์เรื่องเทอม สาม ภาพยนตร์แนว horror ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องผาดำคำไอ่ ซินเดอเรลล่าสตอรี่ ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ แปด ล้านบาท ปิดท้ายกับภาพยนตร์ไทยเข้าฉายใหม่เรื่องพชหนึ่งสมรภูมิคืนชีพ ภาพยนตร์ในแอคชั่น horror กับเรื่องราวการเผชิญหน้ากับซอมบี้ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ สี่ ล้านบาท เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ ณ วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง